สวัสดีครับ พบกับโชติวินเทจ Facebook นะครับ แล้วก็คนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้จะมาพูดคุยเรื่อง ตะเกียงโมเดล 200 นะครับ ต้นตระกูลของ 200A 200B นะ หรือพวกซีซั่นนะที่รู้จักกัน ตัวนี้ก็เป็นโมเดล 200 นะครับ ซึ่ง ดวงนี้เนี่ย เป็นของแคนาดานะครับ โมเดล 200 จะมี USA นะครับ ผลิตปี 50 นะครับ 1950 นะ ถัดมาเป็นปี 1951 นะ ปี 1951 จะเป็น ทางแคนาดาผลิตนะครับ จนถึงช่วงประมาณ ปี 60 นะครับ ประมาณปี 60 ต้นประมาณ 60 61 ประมาณนี้ก็จะหยุดผลิตนะครับ ตัวนี้เป็น นี่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเนาะ แคนาดานะครับ ปี 56 นะครับ เดือน 3 ปี 56 นะครับ ตัวนี้ได้โป๊ะพระอาทิตย์สีแดงด้วยนะ เพราะว่า โป๊ะพระอาทิตย์สีแดงเนี่ยจะต้องบอกก่อนนะครับเนี่ยมันสกรีนชัดเห็นไหม ถ้าเป็นของ USA เนี่ยมันจะเป็นพระอาทิตย์เขียวนะครับ ซึ่งตัวนั้นน่ะ จะชอบเลือนลางนะ มันจะลางง่ายด้วยเทคโนโลยียุคเก่าที่ผลิตขึ้นมานะครับ สีที่ใช้สกรีนลงไปบนแก้วยังไม่คงทนเท่ายุคใหม่นะ ตัวนี้นะครับพระอาทิตย์แดงเนี่ยจะแบบนี้นะโป๊ะแบบนี้เนี่ย จะมีเฉพาะแคนาดาเท่านั้นนะครับ เพราะว่า เป็นผลิตพิเศษให้กับประเทศแคนาดาเท่านั้นนะครับ โลโก้พระอาทิตย์แดงนะครับพระอาทิตย์แดง จะมีสีแดงกับสีเขียวนะ จะมีสีแดงกับสีเขียว ซึ่งก็พบเจอค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะ ผมได้มา ไม่เยอะมากนะครับ พระอาทิตย์ตัวนี้นะครับพระอาทิตย์ตัวนี้เป็น ถ้าเป็นของฝั่งแคนาดาเนี่ย ยุค ตะเกียงที่ผลิตโมเดล 200 ที่ผลิตก่อนปี 60 เนี่ย จะเป็นกระเช้ารูทั้งหมดนะครับ ผมไม่มั่นใจน่าจะใช้กระเช้ารูถึงปีประมาณ 64 หรือเปล่านะครับ จากที่ผมเคยได้ตะเกียงมานะ ตัวนี้เป็นโมเดล 200 นะครับ เป็นรุ่นแรกเสร็จแล้ว หลังจากนี้นะครับก็จะเป็น โมเดล 200A นะครับของทางฝั่ง USA จะเป็น 200A นะครับ 200A ก็คือ เป็น ยุคแรกเนี่ยจะเป็นคริสต์มาสขึ้นมาก่อนนะครับ ปีประมาณ 52 นะ เป็นคริสต์มาสขึ้นมาก่อน แล้วก็จะมาเป็น ถังแดงนะครับ ถังแดง หมวกแดงนะครับ ทางฝั่ง USA นะ ส่วนฝั่งแคนาดาจะไม่มีคริสต์มาสนะ ผมไม่มั่นใจนะ ผมไม่เคยเจอนะคริสต์มาสของแคนาดาเนี่ย แต่ช่วงประมาณ 60 ถึง 64 นะครับ ของแคนาดานะเขายังใช้เป็นถังทองเหลืองอยู่นะครับ แต่ เป็นถังทองเหลืองทำสีแดงนะครับ ก็เหมือนตะเกียงที่หลายๆท่านมีเคยคงจะน่าเคยเห็นกันนะครับ ก็คือเป็นโมเดล 200 หมวก 3 ชั้นที่เป็นถังทองเหลืองนะถังทองเหลืองนั้นไม่ Coleman ไม่ได้ผลิตขึ้นมานะครับมันเป็นการ custom นะครับก็คือเอาถังสีแดงยุคช่วงปี 60 ถึง 64 ซึ่งเป็นถังทองเหลืองมาลอกสีออกนะครับ หลัง 64 ไป Coleman ก็จะเปลี่ยนเป็นถังเหล็กแล้ว ส่วนถังนิกเกิล ก่อนยุคนั้นก็จะเป็นถังทองเหลืองทั้งหมดนะครับเริ่มต้นด้วย Coleman ใช้ถังทองเหลืองนะก็จะมีโมเดล 200 พวก 242 236 237 247 249 พวกนั้นที่เป็นถังนิกเกิลน่ะ ก็จะเป็นทองเหลืองทั้งหมดนะครับ โอเคครับตัวนี้ก็เป็นโมเดล 200 canada นะครับ ก็ หมวก 3 ชั้นนะครับ โอเคก็ตัวนี้ผมล้างระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ จุด test ไปแล้วแล้วก็ แก้ปัญหาการกระพริบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาจุดอีกครั้งหนึ่งก็ test ดูนะครับว่าตะเกียงมีกระพริบหรือเปล่านะครับก็ ตัวนี้ก็เติมน้ำมันไว้แล้วเนาะฝาเติมน้ำมันนะครับก็ปิดให้แน่นนะครับเดี๋ยวผมจะจุดนะครับ หมุนปิดวาล์วให้แน่นนะครับวาล์ว เร่งหรี่ขึ้นชี้ขึ้นด้านบนนะครับ ก็ปั๊มลมนะครับหมุนคลายเกลียวล็อกนะครับอัดลมนะครับเอานิ้วโป้งอุด30 ครั้งครับ ตัวนี้ผมเติมไป3กลวยนะครับตะเกียงของผมผมจะเติมให้ประมาณ3กลวย นะครับก็คือการเติมน้ำมันก็ ไม่ประมาณครึ่งถังอะครับ จะดีที่สุดนะเพราะว่า ปริมาณลมในถังเราก็จะเยอะด้วยเหมือนกันนะครับทำให้ตะเกียงเราจุดได้นานนะถ้าท่านเติมน้ำมันเต็มเกินไปเนี่ยลมที่มีในถังมันจะน้อยครับทำให้ตะเกียงของท่านเนี่ยจุดได้ไม่นานนะโอเคเดี๋ยวผมจะจุดนะครับ วิธีการจุดของผมก็จุดไฟแช็ก ล่อไว้นะครับ แล้วก็เปิดวาล์วนะครับ2รอบนะครับ เสร็จแล้วก็ คุมวาล์วเร่งหรี่นะครับ ปล่อยน้ำมันมันออกมานะครับอย่าให้ออกมาเยอะนะครับ พอน้ำมันออกมาแล้วก็บิดกลับไปนะครับ อย่าให้พยายามอย่าให้ไฟเช็คดับนะครับถ้าไฟเช็คดับต้องรีบปิดวาล์วนะครับ ก็คือคุมวาล์วเร่งหรี่มันเพื่อที่จะไม่ให้ตะเกียง มันลุกไหม้นะครับมันจะเป็นเขม่าเยอะนะครับ หมวกเราก็จะดำนะครับโป๊ะเราก็จะเป็นเขม่านะครับคุมค่อยๆคุมมันครับ ไฟเช็คต้องอย่าให้มันดับนะครับ คุมมันไปก่อนนะครับ มันยังไม่ร้อนนะครับ รอให้มันร้อนตะเกียงมันติดก่อนนะครับ มาแล้วครับก็ปิดไฟเช็คได้ครับ เสร็จแล้วก็เปิดวาล์วเพิ่มเติมได้ครับ แล้วก็อัดลมเติมเข้าไปครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ผลิตปี 1956 นะครับ ปัจจุบันเดือน 6 ปี 2020 อายุก็เท่าไหร่ล่ะ ตัวนี้เดือน 3 ก็แสดงว่า64 นะครับ เพราะผลิตปี 56 นะครับ 64 ขวบนะครับเห็นไหมฮะตะเกียงคือผมแก้แล้วนะมันก็จะไม่กระพริบแล้วนะครับเดี๋ยวลองหลีดูนะครับ นะฮะหลีนะครับ เห็นไหมครับโป๊ะพระอาทิตย์แดงสวยไหมครับ โป๊ะพระอาทิตย์แดงเห็นไหมฮะ มันจะชัดนะครับของทาง canada เนี่ยอาทิตย์แดงของ canada เนี่ย กับอาทิตย์เขียวของ canada ก็เหมือนกันนะจะชัดมากนะครับเนื่องจากว่าเทคโนโลยีการสกรีนผมว่าคิดว่ามันน่าจะดีขึ้นแล้วนะครับ ส่วนถามว่า canada มีแบบ อาทิตย์เขียวสกรีนไม่ชัดไม่มีนะครับมีเหมือนกันกับเป็นยุคช่วงยุคแรกๆที่ใช้นะครับ นะครับนี่นะครับตะเกียงนะครับ ส่วน เดี๋ยววันนี้ผมมาจุดแล้วผมก็จะ เทสนะครับ ไปสักพักหนึ่งนะครับเร่งหลีนะครับตะเกียงครับ ครับก็ หากมีข้อสอบถามก็ ส่งข้อความมาได้นะครับทั้งในโชติวินเทจ Facebook หรือคนจุดตะเกียงทาง YouTube นะครับท้ายนี้ก็ฝากรับชม เพจโชติวินเทจ Facebook นะครับแล้วก็ คนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube ด้วยครับขอบคุณที่รับชมครับ